โอเค
เอ้ย เฮ็ดหลายๆก็ได้ล้างหลายพี่น้อง ในเนี่ยจะไปเฮ็ด
อืม
เกิดเป็นคนจังแม่นทุกข์หาย
อืม
บ่ได้ทุกข์หายนะครับพี่น้อง
อืม
เฮ็ดเองล้างเองก็สิเป็นหยัง
อืม
บ่บาปดอก นี่ครับวิธีการล้างชามนะครับพี่น้อง
อือหือ
เปิดน้ำไปแล้ว เราก็ใช้ซันไลต์นะครับนี่ครับขัดถูขัดถูชวีวัน ล้างความสกปรกออกจากถ้วยชามที่เรากินนะครับ เพื่ออนามัยนิดนึงนะครับ ล้างแล้วก็วางไว้ขัดนี่พี่น้อง สกปรกแม่บอก นี่ครับพี่น้อง สัมพังน้ำไหลครับพี่น้องปกติก็ บ่ค่อยได้ล้างไปแล้วครับน้ำบ่ค่อยไหล ที่ล้างถ้วยล้างชามมันก็สะดวกสบาย สมัยแต่ก่อนโอ้ยตัวไปตักน้ำมาล้างถ้วยล้างชามได้ ใช้เวลา ดูการล้างชามนะครับที่รวดเร็วที่สุดในโลกนะครับ
อือหือ
ปั๊บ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  ส่วน อันนี้เราต้องแช่ถ้วยแช่ชามไว้นะครับเวลาเราทานอาหารเสร็จ อย่าไปวางไว้แห้งๆนะครับมันจะล้างยาก นี่ครับ หมดแล้วก็ ต่อไปครับเพราะพื้นที่เราจำกัดนะครับ เราก็จะล้างทีละชิ้นงาน ออกไปนะครับ ส่วนไปที่หลังพี่น้อง สักพักน้ำไหล ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทำได้อย่างเดียวนะผู้ชายก็ทำได้ครับ นะครับ อย่าไปรังเกียจกับการทำ ล้างถ้วยล้างชามผู้ชายดูเอาไว้นะครับนี่ครับผู้ชายดูเอาไว้นะครับ ดูผมเอาไว้นะครับ
ถ้วยกูแตกซะเนาะ
เก็บลงไป
อืม
นี่ครับเราก็ล้างออกเป็นขั้นตอนเพราะว่าสถานที่เราเก็บเราน้อยนะครับ ล้างออกไปก่อนทีละอย่างพี่น้อง สถานที่จัดเก็บเรามาตรฐาน น้ำผมก็ได้ตักพดน้อยเนาะย่านนี้พี่น้อง นี่ครับวับวับ ล้างน้ำออกครับ ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผู้ชายที่ ไม่ชอบล้างชามนะครับผมนี่ เรื่องล้างชามนี่ต้องยกให้ครับ ทำกับข้าวนี่ก็ต้องยกให้เหมือนกันนะครับ ล้างอยู่บ้านถือแตกอยู่วัดนะครับ โชคดีของเราเป็นเซรามิกที่ทนทานความแตกนะครับ ครับ โอ้น้ำเบิดก้อนลง ตามตั้งน้ำเบิดได้พี่น้องเด้อ มับมับมับ ซันไลนี่ใช้ดีนะครับ นิยมใช้กัน ทั่วประเทศเจ้าของบริษัทน่าจะรวยครับผมก็ว่าใช้ดีนะครับ อะไรดีเราก็ต้องแนะนำกันให้ใช้นะครับ ถ้วยชามถ้าเราแช่ไว้ครับมันจะล้างง่าย ถ้ากินแล้วแบบไม่แช่น้ำแช่อะไรไว้นี่โอ้แห้งติด ชามนี่มันจะล้างลำบากครับ อันนี้ไม่มีการเสแสร้งครับคือทำเองจริงๆครับ ไม่ว่าสตรีมีครรภ์นะครับ <coughs> สามารถเลียนแบบได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ในการล้างถ้วยล้างชามนี่เราล้างสาดพี่น้อง ใส่แล้วก็ต้องล้างดีๆเพราะสั่นมันสิถือกิน โอ้ย <laughs> สาดอะไร ง่ายกว่านี้สิเห็นได้เนี่ย ล้างครกเก็บก่อนเพราะว่าเกะกะเหลือเกินนะครับ ใส่แล้วก็ต้องล้าง เพื่อความสะอาดและอนามัย ในการใช้งานต่อไป เพราะเราทำกินเองเราก็ต้อง รักษาความสะอาดด้วยนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องความสะอาด โอ้ยให้มันไหลคอยน้ำก็ได้ บ่เสียค่าน้ำบ่ ยามมื้อแลงมาสิแหละครับพี่น้องในเมือง น้ำจะไม่ค่อยไหล เพราะถึงเวลา ใช้น้ำกันเยอะพร้อมกัน ที่บ้านไม่ได้ติดปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราบ่ไม้พี่น้อง
สาก
เคยเฮ็ดบ่พวกเจ้าล้างสาก <laughs> เคยบ่ เคยบ่ เคยแตะล้างโคกบ่
อืม
อันนี้ก็ตัดไว้ทัพพีนะครับ ปั๊บ หาที่นั่งให้สบายนะครับก่อนจะทำ
อืมดูที่นั่งก่อนค่ะ
ช่างภาพก็ใจจะขาดแล้วนะครับ
อืม
นี่ครับการล้างชามก็คือ ล้างออกไปทีละอย่างด้วยปริมาณน้ำเราน้อยนะครับ เราขัด ด้านนี้นะครับเวลาล้างหม้อ ไม่ใช่ขัดด้านฟองมันก็ไม่ออกนะครับ
นั่นฟอง
ปั๊บ นี่คือสถานที่เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ไม่เหลือช้อนครับพี่น้องโอ้มีดอีกเล่ม ยังไม่เสร็จเลยครับ จะลากันไปแล้วเหรอครับ เอาพี่น้อง ใครล้างไม่เป็นก็ดูไว้ซะนะครับ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชาย ทุกวันนี้สังคมมันเท่ากันนะครับ ล้างไปเถอะครับ แบ่งเบาหน้าที่กัน ครับ วันนี้วันหยุดครับไม่งั้นไม่ได้ล้างหรอกครับ พอวันไม่ได้ทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ล้างถ้วยล้างชามช่วยกัน อยู่ด้วยกันต้องช่วยเหลือกันนะครับ
อื้อหือ
เนี่ยครับ ล้างไม่ยากครับ ไว้น้ำไหลครับ ก่อนกระแสน้ำงมหาเป็นอึ้ง เอาพอใกล้จะเสร็จน้ำไหลแรงอีก อันนี้ก็คือขยะนะครับ เราก็เก็บใส่ตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวความสกปรกนะครับ คืออาหารที่เรากินคือต้องผ่านจากปากเรา ถึงเวลาเราก็ล้างชำระ เราทำให้มือไม้เราสะอาดไปด้วยนะครับสันไลนี่ช่วยได้นะครับ ครับขั้นตอนของช้อน ตอนนี้ที่เก็บช้อนสูงไปหน่อยครับต้องลุกครับ อยากจะหัว
อ่ะ อ่ะโคโค่
ง่ายๆครับล้างใช้เวลาไม่ถึง10 นาที ถ้วยชามกะละมังเงิน ครับ เรื่องกระทะนี่อย่าไปดูเลยครับเสียงมันดัง <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ